สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาประกาศเงินเยียวยา การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ ในเรื่องของน้ำท่วมนะครับ เกี่ยวกับพื้นที่การเกษตรพื้นที่ที่จะได้รับมีพื้นที่ไหนบ้างนะครับ อันนี้เป็นข้อมูล 1 มิถุนา 64 ถึง 31 ธันวา 64 นะครับ หลักเกณฑ์ก็คือวิธีการเงื่อนไขการช่วยเหลือด้านพืชไม่เกินครัวเรือนละ 30 ไร่ได้แก่ข้าวไร่ละ 1,340 บาท พืชไร่และพืชผักไร่ละ 1,980 บาท ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆ ไร่ละ 4,048 บาท อันนี้เฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เดี๋ยวภาคอื่นๆเดี๋ยวค่อยอัปเดตกันอีกทีนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่มีทั้งหมด 20 จังหวัดที่ได้รับการช่วยเหลือนะครับ 1 ก็คือจังหวัดนครราชสีมา 2 กาฬสินธุ์ 3 ขอนแก่น 4 ชัยภูมิ 5 นครพนม 6 บึงกาฬ 7 บุรีรัมย์ 8 มหาสารคาม 9 มุกดาหาร 10 ยโสธร 11 ร้อยเอ็ด 12 ศรีสะเกษ 13 เลย 14 สกลนคร 15 สุรินทร์ 16 หนองคาย 17 หนองบัวลำภู 18 อุดรธานี 19 อุบลราชธานี 20 อำนาจเจริญนะครับ เรามีการแจ้งข้อมูลผ่านระบบคลังข้อมูลสาธารณภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีดังนี้นะครับ จังหวัดนครราชสีมาก็มีอำเภอโนนไทยอำเภอพิมายอำเภอวังน้ำเขียวอำเภอโชคชัยอำเภอลำธเมนชัยอำเภอโนนสูงอำเภอสีคิ้วอำเภอปักธงชัยอำเภอประทายอำเภอคอนบุรีอำเภอเสริงสางอำเภอด่านขุนทดเทพรักษ์จักราชอำเภอหนองบุญมากอำเภอเฉลิมพระเกียรติและก็อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับอำเภอเมืองยางอำเภอโนนแดงอำเภอบัวใหญ่อำเภอสูงเนินปากช่องอำเภอขามทะเลสออำเภอคง แล้วก็จังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีอำเภอร่องคำคล้องชัยกมลาไสยขอนแก่นมีอำเภอโนนศิลา มัญจาคีรีภูผาม่านแวงน้อยโคกโพชัยบ้านไผ่บ้านแฮดหนองเรือชนบทชุมแพพระยืนเขาสวนกวางหนองนาคำหนองสองห้องภูเวียงชัยภูมิมีบ้านเข้าบัวระเหจตุรัสอำเภอเมืองชัยภูมิภูเขียวหนองบัวแดงภักดีชุมพลบ้านแท่นเทพสถิตคอนสารคอนสวรรค์เนินสง่าเกษตรสมบูรณ์แก่งค้อซับใหญ่บำเหน็จนรงค์ ส่วนจังหวัดนครพนมบึงกาฬบุรีรัมย์นี่ไม่มีการแจ้งข้อมูลเขตให้ความช่วยเหลือกรณีฉุกเฉินผ่านเว็บของปภ.นะครับ แล้วก็มหาสารคามมีอำเภอโกสุมพิสัยกันทรวิชัยอำเภอเมืองมหาสารคาม มุกดาหารมีอำเภอดงหลวง ยโสธรมีอำเภอป่าติ้วเมืองยโสธร ค้อวัง มหาชนะชัย คำเขื่อนแก้วกุดชุมทรายมูล ร้อยเอ็ดก็มีพนมไพรทวัชบุรีโพชัย ศิลภูมิ จังหารเขาหลวงโพนทรายอาจสามารถ เชียงขวัญ ทุ่งเขาหลวง แล้วก็ศรีสะเกษเลยสกลนครสุรินทร์หนองคายหนองบัวลำพู อ๋อยกเว้นหนองบัวลำพูครับ มีศรีสะเกษเลยสกลนครสุรินทร์หนองคาย ไม่มีการแจ้งข้อมูลเขตให้ความช่วยเหลือกรณีฉุกเฉินผ่านเว็บปภ.นะครับ มีอำเภอหนองบัวลำพูก็มีอำเภอจังหวัดหนองบัวลำพู มีอำเภอศรีบุญเรืองโนนสัง แล้วก็อุดรธานีอุบลราชธานี ไม่มีการแจ้งข้อมูลเขตให้ความช่วยเหลือกรณีฉุกเฉินผ่านเว็บปภ.แล้วก็จังหวัดสุดท้ายนะครับ คืออำนาจเจริญ ก็มีอำเภอเมืองอำนาจเจริญ อำเภอพนาอำเภอลืออำนาจและอำเภอหัวตะพาน ครับ พื้นที่ทั้งหมดนี้เป็นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ พื้นที่ที่ประกาศเยียวยาพืชผลทางการเกษตรที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยปีพ.ศ. 2564 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 จังหวัดที่ได้ กล่าวไปแล้วก็แบ่งตามอำเภอ นะครับอันนี้มาจากเว็บไซต์ปภ.นะครับ ก็เป็นข่าวเป็นข้อมูล ที่ให้เพื่อนๆได้ไป ติดตามนะครับว่าจะได้รับเงินช่วยเหลือ อย่างไร เดี๋ยวภาคอื่นๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในคลิปหน้านะครับ อันนี้ก็ย้ำนะครับ เป็นการช่วยเหลือด้านพืชก็คือพวกข้าวพวก นาไร่พืชไม้ผลไม้ยืนต้นและสวนผัก อันนี้ก็เดี๋ยวมาสรุปนะครับก็ได้ไม่เกินครัวเรือนละ30ไร่ ก็คือข้าวในไร่ละ 1,340 บาท พืชไร่แล้วก็พืชผักไร่ละ 1,980 บาท ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆเงี้ยไร่ละ 4,048 บาท ครับ นี่ก็เป็นข้อมูล เบื้องต้น เดี๋ยวจะอัปเดตกันอีกที ครับวันนี้ก็หวังว่า ข้อมูลนี้คงเป็นประโยชน์ไปมากก็น้อยเป็นความหวัง ถ้าผิดพลาดประการใดหรือ ยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ผมก็ได้หา ข้อมูลมาจาก พืชเศรษฐกิจไทยแล้วก็ขออนุญาตนำข้อมูลนี้มา ลงคลิป YouTube นะครับครับขอบคุณครับ